กด
แป๊บเดียวแม่งเป็นร้อย
กดโชว์ก่อน มาเป็นทีม
เข้าแล้วนะเข้าแล้วนะ
ใช้แบบ เปิด มาเป็นแถวแล้ว สักร้อยก็เข้ากัน ใช้แบตตรงเยอะมาเสียฟอร์มมาเมื่อวานเอง
อืม
ก็เปิดอะไรโอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านรวมทั้งท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะครับพบกันเช่นเดิม เอ้ย พิษภัยของไอ้โควิด สิบเก้า นี่รุนแรงนะครับรุนแรงมากต้องระวัง ระวังตัวให้มากๆเลยนะครับ ล้างไม้ล้างมือนะครับใช้แอลกอฮอล์ ใส่แมสทุกครั้งที่มีการพบปะพูดคุยนะครับปกติเนี่ยเราก็จะนัดกันที่เหนือดวงอพาร์ตเมนต์ใหม่ๆก็ ลายสองลายสามลายโอ้โหหลังๆเยอะครับมาเป็นสิบนะครับเพราะฉะนั้นการระมัดระวังก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นในประเด็นแรกก็ตรวจเช็คก่อนมีไข้หรือเปล่านะครับ ล้างไม้ล้างมือกันนะครับ <coughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดผมอยากให้ทำแบบนี้นะ ส่งไลน์มาอันไหนจะปล่อยเช่านะครับติดต่อพูดคุย ส่งไปรษณีย์มาเลยนะครับเคอรี่หรือทาง อี เอ็ม เอส ก็ได้ส่งมานะครับ พระมาถึงแล้วแท้ผมโอนเงินให้วันนั้นเลยนะครับตกลงราคาโอนกันเลย ถ้าไม่แท้ผมส่งคืนที่เดิมนะครับ มันจะสะดวกสบายทั้งท่านและผมบางคนที่อยู่เชียงรายเงี้ยแต่ผ้ามันหมื่นกว่าบาทนะครับถ้าตอนดังด้นไปก็ลำบากนิดนึงมาก็ลำบากนะครับอย่างวันนี้ก็ มาจากเชียงใหม่ ตอนแรกผมกะจะไม่เข้าอยู่แล้วล่ะ มาจากเชียงใหม่นะครับมาเครื่องด้วยมานั่งรอ แกก็เกรงใจอะเนาะแกมารอเป็นชั่วโมงแล้วแกถึงโทรโอ้โหพอรับสายก็รู้สึกไม่สบายใจเลยนะครับ ก็เลยออกมา ซื้อแกเยอะซื้อพ่อแดงสี่เหรียญซื้อหนึ่งห้าพ่อเงินซื้ออะไรหลายอย่างนะครับ แบ่งๆน้องๆลูกๆหลานๆไป ถ้ามีพ่อแดง สี่เหรียญ พ่อแดงนี่เป็นเหรียญที่ผมชอบมากๆอย่างที่บอกครับสร้างในปีเกิดผม และตัวเองก็เคยไปพบท่านสองครั้งนะครับ ท่านเป็นพระน่าเคารพนับถือมาก พูดจาเพราะลงท้ายจ้ะทุกคำ มีอะไรเหรอจ๊ะฮะ เอาเลยจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นพระที่มีเมตตาสูง ช่วงในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบห้าถึงสิบเจ็ดเนี่ยช่วงท่านชราภาพมากๆนะครับเริ่มกระเสาะกระแสแล้วเนี่ย ตอนนั้นเริ่มดังมากนะครับ ยิ่งมาดังแรงเป็นพลุแตกเลยก็ตอน จ่าสิบเอกบุญส่งโดดล่มแล้วล่มไม่กลางนะครับ ล่มไม่กลางไม่ว่าครับตกลงบนพื้นปูนซีเมนต์ ปรากฏว่าสลบครับ <coughs> หมอรับตัวไปนะรักษาพยาบาล นอนอยู่คืนหนึ่งรุ่งขึ้นก็กลับมาปกติทุกอย่างไม่หักไม่แตกไม่ร้าวกระดงกระดูกประสาทอะไรทุกอย่างครบ กลับมาเหมือนคนปกติร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็เลยเป็นที่โจษจันโด่งดังกันมากถึงหลวงพ่อแดงโดดล่มไม่กลางครับแล้วรอด แล้วก็งานประจำปีหรือว่างานวัดอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีรำวงรำวงสมัยก่อนก็มีการเชียร์นางรำนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนักเลงพวก ผู้อิทธิพลท้องถิ่นเหมารอบนะครับเหมารอบ เหมารอบนางรำสมัยผมเป็นวัยรุ่นก็เคยนะ เหมาเลยรอบนี้นะนางรำสิบสองคนเนี่ยรอบสมมติว่ารอบละห้าบาทสิบสองคนก็หกสิบบาท ครับ แล้วก็มีพวกพวกเพื่อนฝูงลูกน้องก็ขึ้นไปรำกันอะไรอย่างเงี้ย เกิดกรณีพิพาทครับส่วนใหญ่รำวงงานวัดหรืองานประจำปีแล้วแต่มีเรื่องทุกที่นะครับสมัยก่อนวงดังก็ป่าสักคอมโบอย่างเงี้ยตอนหลังมาก็มีหางเครื่องของบางเสร่พวกนี้ดัง เด็กเขาสวยๆน่ารักน่ารักเกิดการคอมเมนต์กันครับนักเลงท้องถิ่นกับนักเลง ต่างถิ่นหรือไม่ก็เด็กในเมืองกับเด็กต่างต่างอำเภออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีสหคุม ก็ เกิดวิวาทครับสมัยก่อนก็อย่างดีก็แทงด้วยมีดสปาต้ามีดปลายปืนนะครับหรือไม่ก็ต่อยด้วยสนับสมัยโบราณนี่นิยมมากเด็กผู้ชายวัยรุ่นทุกคนรุ่นผมเนี่ยต้องพกสนับติดตัวไว้สนับพกไว้ด้านหลังเจอตำรวจก็จับนะแต่ก็หลบเลี่ยงๆกันหรือไม่ก็มีดสปาต้าคือมีดปลายปืน ที่เขาเลิกใช้งานก็จะถอดมีดออกอันนี้ก็มารับแต่งอะไรให้ดีติดตัว พอเกิดกรณีพิพาทก็แทงกันเลยวัยรุ่นไม่ยอมกันอยู่แล้ว ปรากฏว่าแทงไปด้วยมีดสปาต้า ผู้ที่ถูกแทงนั้นเด้งตามมีดเลยครับจึกจึกจึกเด้งเห็นกันเป็นร้อยนะครับ หลังจากสหมาล็อกตัวแล้วเนี่ยปรากฏว่า คนที่ถูกแทงแฝนหลวงพ่อแดง อันนี้เป็นที่มาเลยนะหลวงพ่อแดงแทงกระเด้งนะครับฉายาเขาเลยว่าพ่อแดงแทงกระเด้งนะครับ มันเกิดจากสาเหตุนี้นะครับ ก็ยิ่งเป็นที่โจทย์จานใหญ่เลยโอ้โหโด่งดังมากผมเข้าตลาดพระในประมาณปีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนี่ย พ่อแดงปาเข้าไปเหรียญละหกพัน บางกะพร้อมเหรียญละสี่พันมะขามเท่าเหรียญหนึ่งก็ประมาณห้าพันหลวงพ่อพลุ่มเนี่ยสองพันห้านะครับ มีแพงสุดก็มีพ่อกันครับหมื่นหน่อยๆก็คู่ขี้กับวัดหนังวัดหนังก็หมื่นเศษ วัดหนังนี่ผมเอามาขายเหรียญเงินเหรียญแรกเป็นของคุณมิตรชัยอนันทสกุล ตอนนี้เป็นป่าไม้สี่เก้านี่เป็นเพื่อนเลิฟเลยกินเที่ยวกันมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นจนกระทั่งไปเรียน โรงเรียนป่าไม้ที่แพร่นะครับ แล้วก็ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนะครับ เอ่อก็ หัวหน้าหัวหน้าอุทยานนั่นนะครับ สี่เก้าแล้ว เนี่ยเป็นเหรียญแรกที่ผมเอามาจากเขาขายไปหมื่นหมื่นหกมั้งขายให้อิ๋วท่าพระจันทร์ไปจำได้แม่นเลยว่าเป็นเหรียญที่แพงมากแล้วหลวงพ่อแดงนี่ก็แพงติดอันดับไล่กันมา ให้หลังอีกไม่กี่เดือนครับพ่อแดงปาทะลุเข้าไปถึงหมื่นนะครับตอนพ่อแดงหมื่นเนี่ยพวกเหรียญหลักล้านปัจจุบันเนี่ยครับอันนั้นยังไม่ถึงหมื่นห้าหกพัน ทีนี้มีข่าวเกเหมือนเกมาจากฮ่องกงได้ฉายาว่าบล็อกฮ่องกงนะครับมันจะจริงเท็จประการใดไม่รู้นะครับสมัยก่อนแต่มาสมัยเนี่ยเราเทียบแล้วโอ้ยแม่งห่างเยอะห่างเป็นกิโลแต่สมัยก่อนขอโทษทีครับเกเนี่ยหน้าหน้าพระเนี่ยจะไม่เหมือนเลยคือเกเนี่ยหน้าผิดหน้าเพี้ยนไปเลยเพราะมันแกะบล็อกใหม่ แต่ในสมัยนั้นนะหลวงพ่อแดงทำได้ใกล้เคียงมาก ทำให้โดนตั้งแต่กรุงเทพยันเพชรบุรีเลยโดนเป็น ลาบเป็นหน้ากองอ่ะทำให้พ่อแดงนั้นดิ่งเลยครับราคาลงมาเหลือสองสามพันนะครับ ช่วงนั้นก็ใครรักใครชอบก็เก็บใครไม่รักไม่ชอบก็ขายทิ้ง ผมเองก็ยังเก็บไว้สิบกว่าเหรียญนะสมัยนั้นนะอันหนึ่งสองพันสามพันแต่ก็มาขายออกไปตอนนั้นละหมื่นกว่าบาท แล้วก็ไม่คิดว่าท่านจะมาไกลขนาดนี้นะครับตอนขายไปหมื่นกว่าบาทก็หยุดไปพักหนึ่งสี่ห้าเดือนสี่ห้าปีดิไม่ได้หยิบต้องพ่อแดงเลย ไปหยิบอีกทีก็ตอนไปงานประกวดพระที่เชียงใหม่ไปซื้อเหรียญเงิน ซื้อได้แสนกับห้าพันนะครับเหรียญนั้นตอนหลังมาขายเสียมาศเพชรบุรีไปขายไปแสนเจ็ดนึงไงเนี่ย แล้วก็แต่นั้นมาก็แทบจะไม่ได้เลยนะครับ ก็เริ่มกลับมาสนใจพ่อแดงใหม่แต่ก็ยังไม่ถึงกับโดดลงไปเต็มตัวเท่าไหร่มีแต่ความในใจว่าเรารักท่านท่านทำเหรียญในปีเราเกิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จากประสบการณ์ที่เขาเล่าสู่กันฟังรวมทั้งคนเพชรบุรีให้ความเคารพศรัทธาเนี่ย ทำให้เราซาบซึ้งว่าพ่อแดงนี่ต้องเป็นพระดีจริงๆนะครับ พ่อแดงเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่ท่านจะละสังขารนะครับประมาณปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยครับผมถ้าจำไม่ผิดก็ในช่วงสักเดือนเมษามั้งท่านละสังขารเพราะท่านเกิดในปีสองพันสี่ร้อยยี่สิบเรื่องไงเนี่ย เพราะตอนทำเหรียญเนี่ย ศูนย์สามอายุท่านแปดสิบสองปีก็น่าจะเกิดในปีสองพันยี่สิบเอ็ดอะไรทำนองนี้นะครับ <coughs> เขาบอกว่าตอนที่ท่านมรณภาพนั้นมีเหรียญหลวงพ่อฉุยอยู่ในย่ามก็แสดงว่าหลวงพ่อแดงเนี่ยมีความรักและศรัทธาเคารพนับถือหลวงพ่อฉุยมากนะครับ ปัญหาตรงนั้นไม่สิ่งสำคัญสำคัญตรงนี้ครับหลวงพ่อแดงก่อนมรณภาพประมาณสักสามเดือน เขามีการเอาหลวงพ่อแห่รอบเมืองนะครับก็คือตอนนั้นสร้างรุ่นคุกเข่า นะรัดโตคุกเข่าอะไรได้ ใส่พานใส่อะไรให้ท่านปลุกเสกท่านก็นอนอยู่นะครับแล้วก็เอาใส่ เอาน่าจะใส่แคร่ใส่อะไรอย่างเงี้ยนะ ใส่รถแล้วก็แห่รอบเมืองคนเนี่ยก้มกราบกับพื้นเลย เพราะความรักศรัทธาพ่อแดงนี่ถือแทบจะนั่งอยู่ในหัวใจคนเพชรเราต้องยอมรับว่าเพชรบุรีเนี่ยเหรียญอันดับหนึ่งของเขาคือหลวงพ่อฉุยนะครับอันดับสองมาก็ต้องเป็นหลวงพ่อแดงกันแหละนะครับส่วนอันดับสามเนี่ยหลวงพ่อทองสุขซึ่งราคาหลวงพ่อทองสุขนะครับไปดีเหลือเกินนะครับราคาปี๊ดปั๊บปี๊ดปั๊บจนตอนนี้ เนื้อทองแดงเนื้ออะไรเนี่ยก็แทบจะเบียดกับหลวงพ่อแดงกันอยู่แล้ว แต่เอาเป็นว่าหลวงพ่อแดงหลวงพ่อทองสุขหลวงพ่อฉุยเนี่ยเป็นหัวใจหลักของคนเพชรบุรี เขาซื้อไม่ยุบนะ มีเท่าไหร่เขาก็ซื้อมีเท่าไหร่เขาก็สู้นะครับก็ต้องยอมรับน้ำใจเขาว่าคนบ้านเขาเล่นพระบ้านเขาจริงๆรักและศรัทธาหลวงพ่อจริงๆน้อยองค์นะครับคณาจารย์ที่เรียกว่าใกล้จะละสังขารหรือว่า มีคนนำออกมาแห่รอบเมืองอะไรเงี้ยให้ทุกคนสักการะเหมือนกับว่าเป็นวาระสุดท้ายแล้วหลวงพ่อจะจากเราไปแล้วนะ ใครมีโอกาสก็มากราบซะมาไหว้ซะไม่มีเวลาไปวัดก็มาเนี่ยจะแห่รอบเมืองรอบจังหวัดให้ดูอะไรอย่างเงี้ย คณะกรรมการชุดนี้ต้องถือว่าสุดยอดคนนะครับ คุณ ทำในสิ่งที่เขาเคารพศรัทธานะครับทำให้เกิดความศรัทธาแก่ประชาชน พระบางรูปเนี่ยเราไม่เคยไปหาไม่เคยไปกราบความรักความเสน่หาความสนิทใจความ ปรารถนาในตัวหลวงพ่อมันก็จะน้อยลงเพียงแต่ว่าได้ยินได้ฟังมาก็มีจิตปฏิพัทธ์ว่าเฮ้ย อยากได้สักเหรียญอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปกราบแล้วเนี่ย มันเป็นแรงจูงใจ พระหลายๆองค์นะครับที่เราไปกราบเนี่ยมันเห็นปฏิปทาเห็นหลายๆอย่างแล้วมันจี๊ดขึ้นมาในความรู้สึกว่า พระอย่างนี้น่ากราบพระอย่างนี้น่าไหว้